แถลงการสภานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรื่องแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสมาชิกวุฒิสภาบางท่าน ที่ไม่เคารพต่อฉันทามติของประชาชนด้วยผลการลงมติโหวตเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ในวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ที่ประชุมได้เสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพียงผู้เดียวเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย และการลงมติเห็นชอบได้มีมติเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เสียงและงดออกเสียง สองร้อย เสียงซึ่งเสียงเห็นชอบยังไม่เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาทั้งสองสภารวมกันคือ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เสียงหากพิจารณาจากจำนวนสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เสียงมีมติไม่เห็นชอบ สามสิบสี่ เสียงและงดออกเสียงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า